เบญจบูรพาเหรียญทรงคุณค่าห้าเกจิระยอง หลวงพ่อสมหมายเกจิดังวัดคำโพ ศิษย์หลวงพ่อพินะ ปู่นิ่มเสกวาระสี่พระผงดวงเศรษฐีพ่อพัด คอลัมน์ จับชีพจรวงการพระกับนายขุนโหน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มด้วยข้อคิดคำคมประจำวัน คำพูดของคนอื่น จะทำร้ายเราได้ ก็ต่อเมื่อ เราเก็บมาคิด พระผงดวงมหาเศรษฐีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนทานทหารจังหวัดนครสวรรค์ โดยทีมงานคุณภาพพี่เสือ นำโดยนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจและป้อมสกลนคร ทำพิธีปลุกเสกวาระสี่ไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพุทธมงคล วัดหนองปรือ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยหลวงปู่นิ่ม พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เจ้าตำรับปูหนีบทรัพย์อลือลั่น เจ้าวาดวัดหนองปรือ จุดเทียนชัย และนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก โดยนำพระผงดวงมหาเศรษฐี แช่ในขันที่มีน้ำมนต์ และอีกขันที่มี จุดไฟเรียกว่าเสกน้ำเสกไฟ สำหรับรุ่นนี้ได้พรีมวลสารพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนแท้ๆ ใส่ไว้ด้วย โดยปลุกเสกมาแล้วสามวาระ หนึ่ง ในโบสถ์วัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพ สอง วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์โดยหลวงพ่อพัด สาม วัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรี ส่วนที่วัดเขาหวายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเสมาสำเภารุ่นรวยทันใจโดยพราหมณ์หนูเจ้าพิธีบวงสรวง หางประทัดได้เลขมงคล เก้าสอง และ แปดสามหก จากนั้นหลวงปู่สิงห์จุดเทียนชัยและนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกพร้อมด้วยหลวงปู่เปลวัดเจ็ดลูกเนิน หลวงพ่อใหญ่วัดปากป่า หลวงพ่อเชยวัดกระเฉด และหลวงปู่ฮกวัดมาบลำบิดจังหวัดชลบุรีดับเทียนชัย อันหนึ่ง ภายในโบสถ์มีผึ้งรังใหญ่คล้ายนิ้วมือ ก่อนพิธีมีผึ้งบินกระจายออกมาจากรังแต่เมื่อพิธีเริ่ม ผึ้งกลับบินหายเข้ารังจนหมด ด้านนอกก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎก่อนมีฝนตกลงมาปล่อยๆตลอดเวลาแล้วก็หยุด เหรียญดีที่จะเป็นตำนานต่อไปในอนาคต เหรียญสวยทรงคุณค่าเจริญพร วันที่เก้าเดือนเก้า เบญจบูรพาตำนานบทใหม่ของเมืองระยองจุดสำคัญที่ทางวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองจัดสร้างเพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์หลังใหม่รวมสุดยอดเกจิร่วมสมัยของเมืองระยองห้ารูป หนึ่ง หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธ สอง หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่ สาม หลวงพ่อแจ่มวัดเขาสำเภาทอง สี่ หลวงพ่อรัฐวัดป่าหวาย ห้า หลวงพ่อใหญ่วัดปากป่าติดต่อสอบถามสั่งจองได้ที่ศูนย์จองวัตถุมงคลวัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง พระขุนแผนดินเจ็ดป่าช้าหลวงพ่อโสดหรือพ่อท่านโสด พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดเขาหินโค้งจันทบุรีพระขุนแผนที่อัดแน่นด้วยสุดยอดมวลสารดินเจ็ดป่าช้าเท่าเจ็ดเชิงตะกอนเจ็ดวัดคือป่าช้าที่หนึ่ง วัดหนองหงป่าช้าที่สองวัดลาดป่าช้าที่สามวัดไผ่ล้อมป่าช้าที่สี่วัดหนองบัวป่าช้าที่ห้ากลางทุ่งท่าละแนะป่าช้าที่หกวัดเขาหินโค้งป่าช้าที่เจ็ดวัดเขาใบสี ปิดท้ายด้วยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองดอกบัวพระครูกมลสิทธิคุณหรือหลวงพ่อสมหมายขันติโกเจ้าอาวาสวัดคำโพหมู่แปดตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี อายุหกสิบสี่ปีสามสิบเก้าพรรษาศิษย์สืบสายธรรมหลวงพ่อบุญเรืองสารโท อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเขมราช อดีตเจ้าวาดวัดพิษโสภาราม ตำบลแก่งเหนืออำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีและศิษย์สืบทอดวิชาหนุนดวงวิชาสีผึ้งมหาเสน่ห์และลงตะกรุดกับหลวงพ่อพินะปิยะทโรวัดสนมลาวอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมหมายที่โด่งดังเข้มขลังด้วยประสบการณ์ความเหนียวก็คือตะกรุดกัมปนาท ล็อกเก็ตขันติโกหนังกองเพนแตกกุมารทองขนองทรัพย์พญาเต่าเรือนปลดหนี้เป็นต้น สวัสดี นายขุนโหน